เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ ปี เก้าสิบ กับราคาย่อมเยา สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กันแดดกันฝนครับอยากจะลาดซื้อกับข้าว เครื่องเกียร์ดีชุดโอนครบนะครับแอร์เย็นแต่เย็นน้อยครับแต่ยังเย็นก็เอาไปไล่เช็คเติมน้ำยานะครับ รถขับได้ปกติครับแต่มีคลัตช์ลื่น กับราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ไม่มี เก้าร้อย ครับ สองหมื่นสองพัน ถ้วนๆนะครับรถปี เก้าสิบ ลองพิจารณาชั่งน้ำหนักดูนะครับเจ้าของแจ้งรายละเอียดแจ้งตำหนิให้เราประกอบการตัดสินใจชัดเจนครับ คันนี้อยู่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ของเครื่องยังสะอาดเดิมนะครับไม่มีชนหนัก เบาะผ้าไม่ขาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ สองหมื่นสองพัน บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ